เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ เจอกันที่เดิมค่ะที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ภูมิใจนำเสนอมากนะคะ กับรถเข้าใหม่ของจ๊ะจ๋าวันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus ค่ะท่านผู้ชม มาพร้อมเกียร์ออโต้เป็นตัว Smart Cab นะคะ สภาพสวยมากนะคะ ที่สวยและโดดเด่นนะคะ เหมือนที่จ๊ะจ๋าบอกเลย คือแคลรี่บอยเนี่ยคือสวยมากนะคะ โดดเด่นมากแคลรี่บอยแบบไม่เหมือนใครเลยนะคะ หน่วยงานนี้ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางมาแล้ว แล้วก็ใครที่อยากได้ราคาดีๆ แล้วก็ผ่อนถูกสภาพสวยที่พร้อมใช้แบบนี้เนี่ย น้องจ๊ะจ๋าแนะนำเลยนะคะ คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบ มาในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเน้นใช้งาน ถ้าถ้าเน้นเอาไปใช้ไว้บรรทุก แล้วก็พร้อมหลังคาแคลรี่บอยเอาไปต่อยอดธุรกิจ หรือว่าเรากำลังทำธุรกิจอยู่เนาะ แนะนำเลยค่ะ คันนี้ผ่อนเพียงประมาณสัก เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้น เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แต่ท่านผู้ชมได้รถยกสูงเกียร์ออโต้พร้อมหลังคาสีสวย แล้วรถหน่วยงานนะคะ เอฟ ซี สภาพสวยมากนะคะ ดูจากเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ กระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมู ไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วครบเรียบร้อย ทะเบียน สองทบเท่าออ่าง หกสองสี่ศูนย์ หกสองสี่ศูนย์ เอาไปใช้เลยนะคะ คันนี้คือครบจบแล้วไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติม แล้วรับประกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในทุกๆคลิปที่น้องอาจารย์บอกเลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอใหม่ค่ะนะคะ ตัวรถสวยมากนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ รถหน่วยงานนะคะท่านผู้ชมประวัติศูนย์เนี่ยนะคะ สามารถไปเช็คตรวจสอบประวัติได้เลย ถ้ากังวลว่ากลัวรถชนมากลัวรถย้อมแมวขายมานะคะ เชื่อเลยว่าถ้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ตรงปกแล้วท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยประทับใจแน่นอนในการคัดรถของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ดูมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เอฟ ซี มุม สี่สิบห้า องศาเนี่ยนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ เหลี่ยมสันหรือว่าตัวเป็นตัวเคปรถนะคะ เดิมสวยมากนะคะ โอ้โห ตอนนี้ถ่ายฝนกำลังลงเลยนะคะ ต้องแข่งฝนแล้วนะคะท่านผู้ชมนะ รีบโทรหาน้องจ๋าเลย ดูจากตัวล้อแม็กนะคะ เนี่ยล้อแม็กเนี่ยที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยไม่มีเบียดเลย ไม่มีรอยเบียด ไม่มีรอยขูด หรือว่าทำให้ตัวรถแบบดูช้ำดูหมองเลย คือดูใหม่มาก ยางก็ได้ยางยี่ห้อดันลอป เปลี่ยนมาให้แล้วเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมหมดทั้งนั้นเลย ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คือรายละเอียดตัวรถเดิม สิ่งที่ เอฟ ซี จะได้ไปก็คือความคุ้มค่าค่ะ ซื้อไปใช้งานนะคะ ประหยัดไปด้วยนะคะ ราคาก็แค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หลังคาแคลรี่บอยโคตรเท่เลยนะคะ ทรงนี้ทรงเท่ มันไม่ใช่แบบนูนสูงมากเกินไป แล้วก็มันไม่ใช่ว่ามาเชื่อมต่อกับตัวรถนะคะ ไม่ได้ใช้แบบว่าซิลิโคนหรือว่ายิงกาวที่จะมาชิดนะ อันนี้แยกไปเลยนะคะ ชิ้นส่วนใครชิ้นส่วนมันเลย คือถือว่าสวยนะคะ คันนี้สวยจริงๆนะคะ นานๆจะมีแคลรี่บอยที่แปลกตาเข้ามาแบบนี้ทีนึงนะคะ น้องก็จ๋ารีวิวไม่ทันนะคะ เพราะว่ารถมาไวไปไวนะคะ ขายไม่ทันเอาจริงนะคะ วันนี้ยังไม่ติดจองค่ะ เพราะว่าสภาพรถเพิ่งเข้านะคะ รถเพิ่งเข้ายังไม่ติดจองนะคะ ดูจากตัวรถภายในก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะคะ ตัวแคปนะ รายละเอียดรถเนี่ยเดิมจริงๆนะคะ เบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะ ดูได้เลย ดูได้เลยดูจากสภาพเบาะดูความใหม่นะคะ รวมไปถึงคอนโซลเกียร์ซึ่งเป็นนะคะแบบขั้นบันไดนะคะหรือว่าที่เก็บของเก็บสัมภาระที่พักแขน รวมไปถึงเบาะคนขับเนี่ยสภาพน้องจ๊ะจ๋าถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็โอเคมากๆเลยนะคันนี้คอนโซลด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีชำรุดไม่มีรอยแตกหักสูญหายนะคะหรือว่าจะเป็นช่องแอร์นะคะ หรือว่าช่องแอร์นี่นะคะคอนโซลหน้าไม่มีซีดไม่มีขาวแสดงว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการจอดตากแดดนะคะ ดูแลทำความสะอาดและรักษาดี headroom สะอาดสะอ้านรถหน่วยงานนะคะ สังเกตเลยทุกคันที่จะจ๋ารีวิวไม่มีรอยเจิมนะคะท่านผู้ชม ตัว cab นะคะเบาะไม่มีขาดนี่สมบูรณ์แบบมาก ตัวรถถือว่าสดมากๆเลยนะคะคันนี้นะราคา สี่สี่เก้า เท่านั้นได้ตัว e พัทนะคะ ปกติแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะ ราคานี้ นะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดรอยเม็ดอาร์คลูกค้ามาเช็คได้เลยมาเช็คได้เลยขอสำเนากับน้องจ้าจ๋าไปเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะถ้าอยากได้รถที่เกรด A และคุณภาพจริงๆนะคะลองเปิดใจให้น้องจ้าจ๋าแล้วก็เข้ามาดูรถกับน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ก่อนได้เลยเพราะว่าตัวรถสวยกริบเดิมจริงแล้วก็รับรองมาดูรถตัวรถตรงปกแน่นอนน็อตไม่ขยับแน่นอนค่ะรับประกันฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะแคลรี่บอยก็ติดฟิล์มให้อย่างดีนะคะแคลรี่บอยเนี่ยเป็นของยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะนี่ตัวรถเหลี่ยมสันตัวรถนะมองมุม สี่สิบห้า องศาสีไม่เพี้ยนนะคะสีไม่เพี้ยนจริงๆนะคะโอ้โหนี่นี่แคสซีดูแคสซีก่อน แคสซีเนี่ยเดิมนะคะเนี่ยแคสซีเดิมทั้งแท่งเดิมทั้งเส้นเลยแคสซีแท้แคสซีเดิมไม่มีการตัดต่อแคสซีแต่แน่นอนแต่ดอกยางก็ถือว่าได้คุ้มแล้วนะคะเพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะยางป้ายแดงเลยนะปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งเปลี่ยนมาเองนะคะสัปดาห์ที่ ห้า ของปี ยี่สิบสี่ นะสัปดาห์ที่ ห้า ของปี ยี่สิบสี่ นะยางคันนี้สวยคุ้มๆแล้วตัว e plus เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะซึ่งเป็นของติดตั้งมาจากโรงงานนะคะถ้าตัวนี้คิดว่าคุ้ม เอฟ ซี คิดว่าเออชอบนะคะ เอฟ ซี แบบอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดเยอะค่ะรีบโทรหาน้องจ้าจ๋ามาเอาความจริงใจกับน้องจ้าจ๋ามาเอารถสวยๆที่เขาคัดคุณภาพเกรด A ให้และเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะไม่ต้องกังวลไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังว่าเออซื้อไปแล้วกลัวได้รถไม่สวยกลัวได้รถชนนะคะกลัวได้รถย้อมแมวขายนะตรงนี้ลูกค้าตัดทิ้งไปได้เลยนะถ้ามาเอารถที่เพชรยนต์ยังไงก็จบครบในที่เดียวเพราะว่าเป็นรถที่พร้อมขับภาษีพรบอยู่ครบนะคะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบนะ อ่ะ liner นะคะอ่ะ โอ้โหต้องใช้สองมืออึ๊บ อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ก่อนแป๊บนึง อ่ะจ๊ะจ๋าต้องขออภัยแป๊บนึงเดี๋ยวให้ก้มดูด้านล่างก่อนต้องต้องยกสองมือนะคะมือหนึ่งถือกล้องอ่ะนี่ ล้ออะไหล่นะนี่ล้ออะไหล่ครบนะคะเพลากลางแหนบถ้อยเสีย เอฟ ซี สังเกตได้เลยนะคะจะไม่มีรอยผุนะคะแหนบเดิมไม่มีการเสริมแหนบไม่มีการตกแต่งแหนบล้ออะไหล่เดิมติดมากับตัวรถนะคะที่กันชนท้ายนะคะบันไดทางขึ้นสภาพสมบูรณ์แบบโอเคเลยนะคะไฟท้ายสวยสดนะคะไฟท้ายสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีเหลืองแน่นอนนะคะเป็นรถที่พร้อมใช้จริงๆคือจบเลยจริงๆนะคะซื้อไปใช้คือจบเลยรถคันนี้นะคะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันราคาแค่ สี่สี่เก้า นะได้ยกสูงออโต้นะคะท่านผู้ชมนะได้ของคาแคลรี่บอยซึ่งทางเราเนี่ยจะมีการจดทะเบียนอะไรให้ก่อนเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะลูกค้าก็แค่ไปดูแลปีต่อไปด้วยตัวของตัวเองได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดู ตัวภายในแคลรี่บอยแล้วก็ตัว liner กัน มาดูแคลรี่บอยนะคะแคลรี่บอยนะคะ มีกุญแจให้นะคะ เอฟ ซี นะมีกุญแจให้อย่างดีล็อกของอย่างดีไม่มีหายแน่นอนบรรทุกของแล้วก็กระบอกโช้คอย่างดีเลยนะคะนี่ มีไฟให้ด้วยนะคะนี่มีไฟส่องให้ด้วยนะบอกแล้วว่าคันนี้น่าใช้จริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง liner นะคะเขาก็ติดแล้วปกติบางหน่วยงานเขาไม่ได้ติด liner เนาะถ้าเขาติดแคลรี่บอยแต่หน่วยงานนี้ติดให้แล้วแล้วก็มีไฟด้วยโอ้โหถือว่าคุ้มนะสวยๆเลยนะคะแล้วก็ท้ายเนี่ยท้ายแท้ท้ายเดิมท้ายแท้ท้ายเดิมแน่นอนดูจากตัวน็อตค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ของน้องจ๋ารีบๆนิดนึงนะคะถ้าชอบรถที่น้องก็จ๋ารีวิวแล้วกำลังตามหารุ่นนี้พอดี สองจุดสี่ E Plus ปี สองพันยี่สิบ นะได้ปีใหม่ได้ทั้งดอกเบี้ยถูกนะคะและที่สำคัญคือผ่อนถูกด้วยนะคะราคาก็ดีนะคะประหยัดไปตั้งหลายแสนบาทเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะก็กุญแจก็มีแคลรี่บอยให้เรียบร้อยนะคะขนคงขนของไม่ต้องกลัวของหายเลยนะคะไปเที่ยวไปทงไปเที่ยวนะคะขนของแล้วเก็บของล็อกสิทธิ์เก็บไว้นะคะเอาไปใช้งานต่อยาวๆค่ะ เอฟ ซี นะคะดูตัวรถรอบคันแล้วสนใจอย่าลืมกลิ้งกลางกันเข้ามานะคะกลิ้งกลางกันเข้ามาได้เลยเรามาดูกันต่อนะคะกับรายละเอียดข้างนะคะล้อตรงฝั่งขวาเนี่ยสังเกตเลยด้วยความสวยนะคะตัวแม็กเนี่ยนะคะแทบไม่มีรายละเอียดอะไรที่แบบรอยขูดรอยเบียดให้เราเห็นเลยนะคุ้มน้องก็จ๋าถือว่าคุ้มไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวดอกยางหรือว่าเรื่องคุณภาพรถเนี่ยภายนอกภายในที่น้องจ๋าพยายามนำเสนอแล้วก็สื่อสารให้ดูนะคะตรงนี้คือความคุ้มค่าที่จะได้จริงๆนะคะออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ได้ออกยากอย่างที่คิดขอเพียงรายได้สองเท่าอาชีพชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์เช่าซื้อได้หมดนะคะติดต่อหาน้องจ้าจ๋าถ้าจะเอารถสวยๆติดต่อเข้ามาเลยค่ะตัวรถสวยมากนะคะแผงประตูตัวแคปนะคะนี่สภาพเดิมสภาพสวยนะคะน็อตนะคะตัว รายละเอียดเดิมมากๆเดิมมากๆสีเนี่ยรูปเลยมันจะ smooth มือนะคะมันจะไม่มีสากมือนะคะตัวรถเดิมๆนะตรงนี้อ่ะพวงมาลัยล่ะพวงมาลัย multifunction ค่ะ เอฟ ซี เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะคะลืมบอกไมล์คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะตรวจสอบประวัติได้เลยไมล์มาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นดูจากสภาพพวงมาลัยนะคะแสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลรถดีนะคะดูจากสภาพตัวเบาะแล้วเนี่ยนะคะเต่งๆตึงๆเลยนะคะเบาะเดิมเบาะสวยนะคะได้รถคันนี้ไปยังไงไปใช้ก็คุ้มนะคะช่องแอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ แต่นะคะเปิดได้ปกติเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะแผงประตูนะคะพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเรียบร้อยออโต้หนึ่งบานดูความสวยความสดความใหม่ที่ตัวรถที่น้องจ๋า present นะคะนี่คือ เออกริบมากนะคะนี้นะกริบมากๆเลยนะคะทันนะคะใครจองมาไวก่อนก็ทันก่อนนะคะโทรแล้วก็จองล็อกรถกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะตัวไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างรายละเอียดต่างๆนะคะของตัวรถเนี่ยก็คือสุภาพสมบูรณ์แบบมากถ้าใครโทรติดต่อเข้ามาก่อนนะคะสนใจคันนี้น้องกระจ๋าแนะนำโทรมาจองล็อกรถล็อกสิทธิ์เพื่อเป็นของของพี่ก่อนคนแรกนะก่อนจะติดจองไปก่อนเพราะว่าสภาพรถคันนี้สวยจริงนะคะสวยจริงๆเลยนะคะไม่เชื่อมาดูด้วยตาตัวเองค่ะไม่เชื่อมาดูด้วยตาตัวเองค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่น้องจ๋าอยากให้มาชมรถสวยๆของจริงค่ะเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันเลยนะคะไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโล ไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลนะคะหนูบอกเลยนะคะไม่มีผลกับการขับขี่แน่นอนดีเซลล้วนไม่มีการ boost เครื่องใหม่ไม่มีการยกเครื่องใหม่เครื่องยนต์เดิมๆแน่นๆนะนี่ไมล์แสนเก้านะ เขามีการตรวจสอบเช็คระยะตลอดเข้าห้างเช็คศูนย์ตลอดเพราะฉะนั้นนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลเลยซื้อไปกลัวใช้ไม่ดีโน่นนี่นั่นนะคะมาเอารถเดิมๆไปขับนะคะราคาก็สอดคล้องกับเลขไมล์กับตัวรถนะคะแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นน็อตไม่แกะน็อตไม่ถอดนะคะตัวยึดนะคะโครงสร้างเดิมๆนะคะตัวรถเดิมนะคะแบบนี้นะคะน็อตนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะอ่ะเดิมๆสวยๆนะคะเครื่องยนต์นะคะไม่ซึมไม่หยดนะคะไม่มีรอยซึมของน้ำมันเครื่องไม่มีรอยเยิ้มนะคะเครื่องยนต์เดิมเดิมๆอยู่เลย เครื่องยนต์แน่นอยู่นะคะท่านผู้ชมฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ถือว่าแน่นมากๆนะคะตัวรถเดิมมากหน่อยน็อตไม่มีขยับนะคะฉนวนกันความร้อนสวยสดใหม่นะคะปั๊ม Toyota หรือว่าเป็นรอยเม็ดอาร์คนะคะรูต่างๆนะคะเนี่ย ถ้าน็อตฝากระโปรงไม่ถอดแสดงว่าไม่มีการถอดเก็บงานสีแน่นอนนะคะแผ่นเพจนี้นะคะครบ นี่แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเดือนหกเลยค่ะท่านผู้ชมแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเดือนหกเลยทั้งเกจท่อเก็บสายไฟหรือว่ารายละเอียดของเครื่องเครื่องรถเนี่ยอยากให้ดูว่ารถมันเดิมนะคะท่านผู้ชมสนใจรีบโทรเข้ามานะคะน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์รอ standby รอ support รอดูแลบริการลูกค้าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดอยากได้รถคันนี้สวยๆทักเข้ามากดติดตามไว้เลยนะคะจะได้ไม่ได้พลาดข่าวสารการรีวิวรถเข้ามาใหม่ๆอัปเดตสต็อกทุกๆวันนะคะของน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ไปดูคันนู้นกันนะคะสวัสดีค่ะ